ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ คุณนกได้เกาะติดสถานการณ์ของ ข่าวนะคะ เรียกว่าข่าวใหญ่คดีหนึ่งคดีหนึ่งนะคะ ที่เมืองไทยนะคะ นั่นก็คือ สาวอบตนะคะได้หายสาบสูญ ไปอย่างปริศนานะคะ แล้วผู้ที่ไปแจ้งความนะคะ ก็คืออดีตสามีนะคะ ซึ่งตำรวจนะคะได้ ระดมค้นหานะคะ คือสาวอบตคนนี้นะคะ ชื่อคุณกวินานะคะ คุณกวินา ซึ่งได้หย่าขาดกับ อดีตสามีนะคะ อดีตสามีนั่นก็คือคุณปอนะคะ ประสิทธิพรนะคะ หย่าขาดกันมาได้สามเดือนแล้วค่ะแล้วนะคะ แต่ว่าบุคคลทั้งสองท่านนี้นะคะ ก็ยังใช้ชีวิตอยู่ใน ร่วมชายคาเดียวกันนะคะ ครอบครัวเดียวกันนะคะ แต่ว่าแยกห้องกันนอนนะคะ อยู่ๆก็ ขอเรียกคุณคุณฝนก็แล้วกันเนาะ คุณฝนก็หายตัวไปอย่างปริศนานะคะ เพื่อนๆก็ ช่วยกันติดตามหาเนาะ แล้วก็ตำรวจหลังจากที่คุณประสิทธิพร หรือชื่อเล่นว่าคุณปอเนาะ ก็ไปแจ้งไปแจ้งกับตำรวจว่า อดีตภรรยาได้หายสาบสูญไป คุณได้ติดตามตั้งแต่ต้นเลยเนาะ ตำรวจก็ช่วยกันค้นหาเนาะ ก็ใช้ตำรวจสุนัขด้วย แล้ว และบุคคลหลายๆฝ่ายเนาะก็ไปตาม จุดแรกที่ตำรวจไปค้นหาก็คือบ่อน้ำเนาะ บ่อน้ำซึ่งก็มีบ่อน้ำอยู่หลายบ่อเลยนะคะ จะเรียกบ่อน้ำก็ไม่ใช่นะคะ บ่อน้ำนี่บ้านเราเนาะ อ่ะต้องต้องต้องพูดกัน ตามหลักความจริงเลย บ่อน้ำมันก็มันจะเป็นบ่อกลมๆใช่ไหมคะ อันนี้เขาเรียกบ่อน้ำเนาะ ที่จุ เจาะขุดกันเนาะ สมัยก่อนนี่ สมัยก่อนมันไม่มีน้ำประปาเนาะ ก็จะขุดบ่อกันแล้วก็ใช้น้ำจากบ่อกันบ่อเป็นกลมๆอะค่ะ ทุกท่านนึกออกใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ ที่ข่าวเขาเสนอออกไปเขาบอกเขาเรียกคำว่าบ่อคุณนกก็ยังสงสัยว่ามันไม่ใช่บ่ออ่ะ มันเป็นสระน้ำอะค่ะ สระน้ำขนาดใหญ่ ก็มีหลายสระเลยก็ไปค้นหากันเนาะ คุณนกก็ติดตามอยู่ ไปค้นใช้ใช้นักประดาน้ำเนาะ ใช้ใช้นักประดาน้ำไปค้นก็ไม่เจอ อืมตำรวจเขาก็ไปสอบถามเนาะ สอบ สอบถาม เพื่อนร่วมงาน สอบถามเพื่อนบ้าน สอบถามพ่อแม่ของคุณปอ คุณประสิทธิพรนี่ใช่ไหมคะ เพื่อเพื่อจะหาข้อมูลว่า อยู่ๆคุณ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 ฝนเนี่ยค่ะ คุณกวินาเนี่ยหายไปได้อย่างไร ซึ่งฝ่ายสามีนะคะ สายฝ่ายสามีก็คุณนกดูนะ โอ้โห คุณนกยอมรับผู้ชายคนนี้นะ เขา พูดจาไม่มีพิรุธเลยนะแต่สิ่งที่คุณนกสังเกตก็คือเขาจะลูบแขนตลอดนะคะ มีมีอยู่ ช่องข่าวช่องหนึ่งที่ไปถามเขาเนาะคุณนกไม่ทราบว่าเป็นช่องข่าวของไทยรัฐหรือว่าช่องข่าวของอมรินทร์เนาะเขาจะลูบแขนเขาตรงนี้ค่ะ ลูบแขนเนาะ คนคนมีความผิดมันไอเขาเรียกว่าอะไรอะสัญญาณอะสัญญาณของร่างกายสัญญาณมือมันก็จะออกเนาะ ถ้า บุคคลที่เขาจะเก่งด้านด้านการสื่อสารเขาจะดูออกประสิทธิพรเนี่ยเวลาเขาให้สัมภาษณ์เนาะ ตอนที่นักข่าวไปสัมภาษณ์เขาเนาะทุกท่านสังเกตไหมว่าเขาจะลูบลูบตรงนี้ต้นแขนเนี่ย ลูบลูบลูบแล้วก็เขาจะเขาจะกำกำมืออย่างเงี้ย นิ้วมือนี่เขาจะกดอย่างนี้ตลอดเลยทุกท่านเห็นไหมคะอืมนี่มันเป็นเหมือนกับคนทำความผิดอ่ะมันไอ สัญญาณสัญญาณร่างกายมันก็จะบ่งบอกเนาะ คุณนกก็ดูนกก็จะกดนิ้วมือแน่นเลยนะแต่ว่าคำพูดของเขาเนี่ย ผู้ชายคนนี้ต้องยอมรับเลยนะคะ พูดชนิดแบบไม่รู้เรื่องแล้วก็ สัญญาณอะไรมันมันไม่มีสัญญาณอะไรบอกเลยว่าเขาจะเป็น ผู้ผู้ลงมือเนาะ ตอนนั้นก็แต่ตำรวจก็เก่งเนาะตำรวจก็เริ่มสงสัยแล้ว บรรดาบรรดา เอฟ ซี ต้องเรียก เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ที่ติดตามข่าวติดตามข่าวอยู่ เอฟ ซี หลายท่านก็มุ่งประเด็นไปที่สามีคุณนกติดตามข่าวคุณนกก็มุ่งไปที่สามีเลยนะมุ่งไปที่คุณประสิทธิพรนี่ทันทีเลยคุณนกมีความรู้สึกว่าต้องคนใกล้ตัวแต่ตอนนั้นเราเราก็ต้องติดตามตำรวจเนาะว่าติดตามตำรวจว่าเขาจะ ตามผู้ร้ายได้ไหมแต่ตำรวจเขาก็เก่งแล้วก็ บรรดาเพื่อนฝูงเขาก็มีความสงสัยในตัวสามีแล้วแล้วก็เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบางคนนี่ก็ไม่ไม่ไม่ได้สงสัยแต่บ้านเพื่อนบ้านบางบางคนเขาก็สงสัยว่าต้องเป็นตัวสามีใช่ไหมคะเพราะว่า คุณคุณคุณฝนเนี่ย อยู่กับอดีตสามีคนสุดท้ายนะคะ อดีตสามีซึ่งอยากขาดกันแล้วอยากขาดกันสามเดือนแต่ว่ายัง ยังอยู่ชายคาเดียวกันอยู่อยู่ครอบครัวเดียวกันเพียงแต่แยกห้องใช่ไหมคะคือคุณนกคิดว่าคุณฝนเนี่ยต้องการที่จะแยก แยกออกไปแต่สามีคงจะดึงไว้เพราะว่า คุณคุณฝนนะคงจะไม่มีความรู้สึกแล้วกับสามีนะคะแต่สามีนี่ก็ยังยังรักยังหึงหวงอยู่ว่างั้นเถอะ ก็เลยดึงไว้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คุณฝนก็ อยากขาดกันก็ไปซื้อเริ่มจะซื้อบ้านใช่ไหมคะ ที่คุณนกติดตามไม่ผิดนะ ซื้อบ้านแล้วแล้วก็กำลังจะย้ายที่ทำงาน แล้ววันสุดท้ายก่อนที่จะหายตัวไปนี่ สามีสามีก็บอกว่าไปส่งเนาะไปส่งคุณคุณฝนไปที่ วิทยาลัยแล้วก็มีผู้หญิงสองคนมามารับเอารถเก๋งมารับ เขาเขาเขา ให้การเนาะ ใช้คำว่าให้การก็แล้วกันว่า เขาไปส่ง อดีตภรรยาของเขาเพื่อที่จะไปทำวิทยานิพนธ์อะไรของเขาเนี่ยค่ะ คุณนกก็ไม่ทราบนะคะว่าเขาทำงานอบตนี่อบตนี่มันจะไปเกี่ยวกับการทำงาน วิทยานิคม วิทยานิพนธ์ได้ยังไงเนาะ อบตอ่ะไม่ใช่ครูไม่ใช่ ไม่ใช่ครูเนาะเออถ้าเป็นครูก็เป็นอย่างหนึ่งก็ไปทำวิทยานิพนธ์ได้อะไรเงี้ย แล้วก็ ตำรวจเขาก็ตามกล้องวงจรปิด กล้องวงจรวงจรวงจรปิด การที่มีกล้องวงวงจรปิดนี่ก็ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันจะได้เช็คได้อืมต้องยอมรับเลยนะคะไม่ใช่แต่ประเทศไทยนะคะที่มีกล้องวงจรปิดประเทศสวีเดนนี่ก็มีกล้องวงจรปิดเกือบทุกสถานที่เลยนะคะยิ่งในตัวเมืองนี่จะต้องมีตลอดนะมีตลอดแล้วมีเยอะด้วยนะคะ อืมตำรวจเขาก็แกะรอยเนาะแกะรอยตอนนี้ คุณประสิทธิพรนี่พอเมียหายใช่ไหมคะเมียหายวันที่สิบสามวันที่สิบสี่ก็เอาที่นอนไปทิ้งเลยซึ่ง นักข่าวไปสอบถาม พ่อแม่ของคุณปอนี่แหละคุณประสิทธิพรเนี่ยอย่างว่าเลยเนาะ เอ่อคุณนก ไม่พูดไม่พูดมากไปกว่านี้ก็ ทุกท่านก็คงจะนึกออกเนาะเพราะว่าพ่อแม่ของคุณประสิทธิพรเขาอยู่บ้านบ้านหลังเดียวกันนะคะ เรื่องที่จะไม่ อืมโอเคเนาะ เรื่องที่จะไม่รับทราบลูกสะใภ้ เป็นอย่างไรอะไรเงี้ย เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับลูกสะใภ้เนี่ย คุณนกคิดว่าคนอยู่บ้านหลังเดียวกันน่ะมันทะเลาะกันน่ะ อดีตสามีภรรยาทะเลาะกันเนี่ย ถึงถึงถึงจะอยู่ในห้องอ่ะก็ต้องได้ยินใช่ไหมคะ พ่อแม่ของประสิทธิพรต้องได้ยินแต่เขาบอกว่าไม่ได้ยินอะไรเลยแล้วไม่รู้ลูกสะใภ้หายไปไหนแล้วก็โยงว่าลูกสะใภ้อาจจะหนีตามผู้ชายไปแล้วก็ตอนที่นักข่าวไปสอบถามเนาะ โอ้โหคุณแม่นี่รับรองเลยรับรองเลยว่าลูกเป็นคนดีลูกฉันไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแม้แต่คุณแม่ไปดักหนูได้เนี่ยลูกชายยังเอาหนูไปปล่อยเลยโอ้โห คุณแม่ของคุณประสิทธิพรนี่โอ้โหออก ออกรับเต็ม เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมั่นใจว่าลูกบริสุทธิ์นะคะอืม อย่างว่าเลยเนาะคนเป็นพ่อแม่เนาะถึงจะรู้ว่าลูกอาจจะ ทำที่สิ่งที่ผิดแต่ก็ต้องปกป้องลูกเนาะอันนี้คุณลูกก็เข้าใจเนาะ จะต้องปกป้องกันถึงวินาทีสุดท้ายก็ทุกท่านที่ติดตามคุณนกอยู่อะคนอยู่บ้านเดียวกันน่ะ ผัวเมียทะเลาะกันมัน การทะเลาะกันมันไม่ใช่ทะเลาะกันเสียงค่อยๆนะอืมถ้ามันถ้ามันถึงขีดระเบิดขึ้นมาแล้วมันมัน มัน มันต้องมันต้องดังอยู่แล้วใช่ไหมคะมันจะเป็นไปได้เหรอที่ว่า แม่สามีพ่อสามีอยู่บ้านหลังเดียวกันจะไม่ได้ยินอะไรเลย <laughs> ทุกท่านก็บอกโอ๊ยเป็นไปไม่ได้หรอกคุณนกใช่ไหมคะอืม ขนาดลูกอะ ลูกที่นอนหลับอยู่ในห้องก็ยังได้ยินเลยว่าบอกลูกก็ไปพูดเนาะกับคนข้างบ้านว่าพ่อกับแม่ทะเลาะกันหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงเสียงโคมอะเสียงโคมอะขนาดเด็กยังได้ยินแล้วผู้ใหญ่อะระดับ แม่สามีพ่อสามีจะไม่ได้ยินเลยเหรอคะแต่อย่างว่าเนาะเออคนเราอ่ะมัน ปิดกันได้ก็ต้องปิดกันไปอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่ามันก็ปิดไม่มิดเนาะ หลังจากที่ สอบถาม พ่อแม่สามี คือแม่ผัว แม่ผัวพ่อผัวงั้นเถอะ ก็โอ้ยก็ ให้การว่าเออเอาที่นอนไปทิ้งก็เออที่นอนมันเปื้อนฉี่ คือคำให้การมันก็มันก็ คุณประสิทธิพรนะคุณปอก็บอกว่าเปื้อนฉี่ลูกอะไรเงี้ยแต่ว่าแม่น่ะเขาไม่ได้เตรียมกันนี่ค่ะแม่บอกว่าที่นอนนะเป็นที่นอนของพ่อ ของพ่อเนี่ยคือพ่อ พ่อของคุณประสิทธิพรนะ บอกว่ามันเก่าแล้วเลยเอาไปทิ้งอะไรเงี้ยมันก็มันคำให้การมันก็ขัดแย้งกันอยู่แล้วใช่ไหมคะคนมันทำความผิดอะต่อให้แก้ตัวยังไงมันก็ต้องมีสิ่งปกติใช่ไหมคะ ตำรวจเขาก็เริ่มรู้แล้วล่ะเพราะว่ามันก็ได้ได้กลิ่นตุ่ๆแล้วมันมัน พิลึกพิลึกว่างั้นเถอะ แม้แต่คุณนกเองคุณนกก็ชี้เป้าไว้ที่สามีทันทีเลยค่ะเพราะว่า อย่างไรต้องสามีแน่นอนแล้วก็ คุณนกเข้าไปอ่านคอมเมนต์เนาะบรรดา เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ก็ที่เข้าไปคอมเมนต์ แล้วก็ ชี้เป้าไปที่สามีทุกคนต่างชี้เป้าไปที่สามีเพราะว่า ภรรยานี่ อยู่กับสามีเป็นคนสุดท้ายใช่ไหมคะแล้วตำรวจก็ไล่กล้องวงจร คือเขาก็ฉลาดผู้ชายคนนี้โอ้โหตอนที่คุณนกฟังเขาให้การเนาะให้การตอนที่นักข่าวไปสัมภาษณ์เขาว่า เขาไม่ไม่มีอะไรเลย สีหน้าแววตาของเขานี่ปกติไปหมดเลยนะคะ เขาไม่ได้แสดงอะไรออกมาเลยคุณนกว่าโอ้โหผู้ชายคนนี้ เป็นใช้คำว่าฆาตกรเนาะเพราะตอนนี้ก็ผลมันออกมาแล้วเขาก็ยอมรับแล้วนะคะว่า เขาเป็นพี่ลงลงมือลงมือสังหารภรรยาของเขาด้วยการบีบคอเนาะบีบคออืมก็ตำรวจก็เอาที่นอนไปพิสูจน์แล้วใช่ไหมก็มีพบรอยเลือดใช่ไหมคะเพราะว่าจะพบรอยเลือดได้ไงก็ใช้วิธีบีบคออ่ะ คุณฝนก็คงจะต่อสู้สุดชีวิตนะคะแต่ว่า สู้แรงสามีไม่ได้เพราะว่า คุณปอก็คงจะทำไปด้วยอารมณ์โกรธนะคะอารมณ์โกรธอารมณ์หึงหวงเพราะว่า คุณคุณคุณกวินานี่ค่ะคุณฝนเนี่ย ตามที่ติดตามเนาะเป็นผู้หญิงที่ มี อัธยาศัยดียิ้มแย้มแจ่มใสแบบเข้ากับทุกคนได้เข้ากับเพื่อนฝูงเข้ากับเพื่อนร่วมงานแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่ออกจะสวยเลยนะคะเป็นผู้หญิงที่สวยแล้วก็เป็นผู้หญิงที่มีความรู้ความสามารถว่างั้นเถอะ เนาะ ก็ สามีก็เลยเกิดอาการหึงหวงถึงจะหย่ากันแล้วคืออาจจะต้อง อาจจะไม่เต็มใจหย่าหย่าเพราะความจำใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมเนาะ ก็พอทะเลาะกันก็บีบคอเมีย แล้วก็ตามกล้องวงจรปิดที่เห็นขับรถนะคะ ขับรถ กระบะสีแดงเนาะเอาศพเอาศพอดีตภรรยาต้องใช้คำว่าอดีตเพราะเขาเขาหย่าขาดกันแล้วเขาเลิกกันแล้วแยกแยกที่นอนกันแล้วใช่ไหมคะเอาไปทิ้งพอหลังจากนั้นก็กลับไปโบกปูนอีกอืมโหดมากๆเลยนะคะคุณ โอ้โหตอนคุณนกดูตอนที่เขานักข่าวไปสัมภาษณ์กันนะ เขาพูดจาฉะฉานมากเลยชนิดที่ว่าไม่รู้ไม่เห็น ไปส่งอดีตภรรยา ที่วิทยาลัย มีผู้หญิงสองคนเอารถเก๋งมารับเพื่อจะไปทำวิทยานิพนธ์ โอ้โหเขาให้การเป็นตุเป็นตะเลยนะ ไม่มีส่วนรู้เห็น พ่อแม่ของคุณประสิทธิพรก็อ้าว แก้ต่างให้กับลูกชายเอก ลูกชายฉันเป็นคนดี <laughs> คุณต้องเข้าไปอ่านคอมเมนต์คอมเมนต์บอกอ่ะตอนนี้เป็นไงแล้วคุณแม่ลูกชายเป็นคนดีลูกลูกชายไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอืม บางบางท่านเข้าไปคอมเมนต์นะ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแต่ลูกของแม่นะฆ่าคนนะ <laughs> โอ้โห เข้าไปอ่านคอมเมนต์เนาะโอ้โหมันก็จริงอ่ะบางคอมเมนต์เขาหลายแต่หลาย แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะเพราะว่าคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ที่เข้าไปคอมเมนต์ก็บอกว่า สงสัยประสิทธิพรเลยว่า สามีแน่นอนสามีแน่นอนและผลออกมาก็สามีแน่นอนหลังจากที่ ตำรวจนะคะ หาพยานหลักฐานแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ ติดตามตามกล้องวงจรปิดแล้วก็ นำตัวคุณประสิทธิพรคุณปอเนี่ยค่ะ ไป เข้าห้องสอบสวนเจ็ดชั่วโมง เจ็ดชั่วโมงตอนนี้เขาจนด้วยหลักฐานไงคะเพราะว่าตำรวจก็มีกล้องวงจรปิดเขาก็เปิดกล้องวงจรปิดเพราะว่าคุณประสิทธิพรนี่ เขาขับรถไปแล้วก็ ไปที่มหาลัยจริงแต่ว่าช่วงนั้นเขาหายไปสามชั่วโมงก่อนที่จะขับรถกลับไปส่วนสามชั่วโมงเขาก็เอาศพไปทิ้งอะค่ะ ทิ้งตรงตรงตรงท่อน้ำนะคะตรงที่คุณนกติดตามข่าวมันก็ตรงนั้นมันค่อนข้างเปี่ยวอะคุณเนาะมันมีบ้านคนแต่ว่ามันห่างเนาะอืม นั่นแหละ ตำรวจเขาก็สงสัยแล้วส่งเสร็จแล้วทำไมไม่กลับทำไมหายไปช่วงสามชั่วโมงอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วเขาก็ขับรถวนไปวนมาวนไปวนมานี่ทั่วเมืองอะทั่วเมืองสุราษฎร์เลยเนาะอันนี้เหตุ เกิดเหตุที่สุราษฎร์เนาะสุราษฎร์ธานี ขับขับรถวนไปวนมา แล้วเขาก็สารภาพออกมาว่า เขา เป็นผู้ ฆ่า อดีตภรรยานะคะด้วยการบีบคอเนาะ พอได้ฟังแล้ว คุณนกหดหู่เนาะหลายๆท่านที่ติดตามข่าวนี้ก็ คงจะสลดหดหู่เนาะว่า ผู้ชายที่ ตอบคำถามของนักข่าวตีหน้าเมินเฉย ไม่รู้ไม่ชี้ เป็นฆาตกรเลือดเย็นจริงๆเลยนะคะ อืม ยอมรับเลยนะคะว่าเลือดเย็นมากๆเลยอะ ฆ่าเมียแล้วยังทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ อืม บางครั้งก็น่าเห็นใจตำรวจเหมือนกันนะบางครั้งบางคดีนี่ตำรวจต้องใช้ความรุนแรงเพราะว่า ผู้ร้ายปากแข็งอะ อย่างคุณประสิทธิพรเนี่ยเข้าตำราฆาตกรเป็นผู้ร้ายปากแข็งเลยนะ โอ้โหตอนนักข่าวไปสัมภาษณ์นี่ ตอบฉะฉานไม่รู้ไม่เห็นไปส่งภรรยามีคนมารับ คือไม่มี ข้อพิรุธอะไรเลยอ่ะเนี่ยเขาเรียกว่าฆาตกร ฆาตกรผู้ร้ายปากแข็ง คุณนกก็ พูดแล้วก็น่าเห็นใจตำรวจเนาะ บางครั้งตำรวจเนี่ยจับฆาตกรแล้วแต่ฆาตกรก็ไม่ยอมรับอย่างคุณประสิทธิพรเนี่ยไม่ยอมรับใช่ไหมคะ บางบางเคสบางกรณีตำรวจใช้ความรุนแรงมีการซ้อมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะให้รับสารภาพอ่ะบางครั้งก็เห็นใจตำรวจนะเพราะว่า ฆาตกรบางคนนะปากแข็งจริงๆอ่ะเป็นผู้ร้ายฆ่าแต่ว่าไม่ยอมรับอ่ะอย่างคุณประสิทธิพรเนี่ยเป็นผู้ร้ายปากแข็งที่ว่าเลือดเย็นมาก ฆ่าอดีตภรรยาของตัวเองได้อะทั้งๆที่เคยอยู่กินกันมาสิบกว่าปีเนาะมีลูกด้วยกันสองคนหรือสามคนนะ คนเราอ่ะถ้าไม่ใจร้ายจริงๆอ่ะ ถ้าไม่เหี้ยมโหดจริงๆทำไม่ได้นะคะการที่จะฆ่าใครสักคนหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ มนุษย์อ่ะ บีบคอกว่าจะสิ้นใจเนี่ยมันมีการทุรนทุรายนะ มันก็ต้องมีเสียงดัง เสียงดังอ่ะขนาดนี้ทำไม พ่อแม่ของคุณประสิทธิพรจะไม่ได้ยินนะคะ จะไม่รับรู้เลยเหรอ เมื่อทะเลาะกันขนาดนี้เนาะอ่ะเราพูดกันแค่นี้ก็แล้วกันเนาะอืม มันก็อย่างว่าแหละ <laughs> มันก็ต้องปกป้องกันเนาะเออปกป้อง กันให้ถึงที่สุดว่างั้นเถอะแต่ว่า คนเราเมื่อทำผิดเนาะ ผิดศีลธรรม กรณีของคุณคุณปอนี่ก็ ผิดศีลนะห้ามห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนาะ คุณแม่ก็โอ้โหคุณนกดูนี่โอ้ลูกชายฉันเป็นคนดี ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต คุณแม่ดักหนูมาลูกยังเอาไปปล่อยเลยอะไรเงี้ยโอ้โหฟังแล้ว คำ บอกเล่านี่สวยสวยหรูนะคะ <laughs> แล้วคอมเมนต์ก็มาบอกว่าเป็นไงคะคุณแม่ ลูกแม่เป็นคนดีลูกแม่ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตใช่ลูกแม่ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแต่ลูกแม่ฆ่าคนนะหนักหนักกว่าฆ่าสัตว์อีกนะคะ เพราะว่า อืม คนเรานี่เป็นสัตว์ประเสริฐเนาะ การที่จะฆ่า ฆ่ามดฆ่ายุงนี่มันยังง่ายเนาะเพราะมันเป็นสัตว์เล็กๆแต่ว่าการฆ่าคนนี่โอ้โห จริงๆน่าสงสารคุณคุณกวินาเนาะคุณคุณคุณฝน กว่าคุณจะสิ้นกว่าคุณฝนจะสิ้นใจนี่ โอ้โห คุณฝนคงจะทุกข์ทรมานน่าดูเลยเนาะคุณนกคิดว่าเนาะ น่าเห็นใจ แต่ ความรักเนาะความรักความหึงหวง ในกรณีนี้คุณประสิทธิพรคุณปอนี่ก็คงจะขาดสติคุณนกคิดว่านะ ขาดสติ ความรักเนาะ รักโลภโกรธหลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ในกรณีของคุณประสิทธิพรนี่ก็คงจะรักอะ รักแล้วก็ โกรธ ก็เลยลงมือกระทำเนาะ ก็ ในเคสนี้นะคุณนกขอพูดเลยนะคะว่า มัน ขาดสติ คุณปอนี่ขาดสติหนึ่งขาดสติสองขาดศีลธรรม ขาดความเมตตา ขาดความเมตตากรุณา ขาดสตินี่แน่นอนเลย ขาดสติเพราะว่าการที่จะฆ่าใครสักคนหนึ่ง มันเป็นเรื่องยากนะคะ การบีบคอโหมันทุรนทุรายมากเลยนะคะ คุณฝนก็คงจะดิ้นสุดฤทธิ์แต่สู้สู้แรงไม่ได้เพราะว่าความโกรธไงคะความโกรธความโมโห ขาดสติก็ทำ ทำลงไป อาจจะบีบคอไอ้อดีตภรรยาบนที่นอนนั่นแหละก็เลยไม่อยากจะเห็นเพราะว่ามันคงจะติดติดตาเนาะติดตาฝังใจก็เลยเอาไปทิ้ง เอาไปทิ้งตอนแรกก็ปฏิเสธเนาะที่นอนเนี่ยปฏิเสธว่าไม่ได้ไม่ใช่ของตัวเองแต่ว่าไปไปมาก็ยอมรับ ส่วนพ่อแม่ของคุณประสิทธิพรก็ปกป้องลูก อืมปกป้องลูก ก็บอกว่าที่นอนมันเก่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ในที่สุดก็จนมุมเนาะจนมุมต่อตำรวจเพราะว่าจนด้วยพยานหลักฐานตอนแรกก็ปฏิเสธโอ้โหคำให้การ คุณนกยอมรับเลยอ่ะ ผู้ร้ายปากแข็งจริงๆอ่ะ กรณีนี้มันเป็น คดีที่มันโหดอ่ะคุณนกคิดว่าโหดอ่ะ โหดมาก ที่ทำได้เนาะ ทำอดีตภรรยาแล้วก็เป็นแม่ของลูกเราด้วยเนาะ คือ พูดก็พูดเลยคุณประสิทธิพรนี่เป็นคนที่ว่า ขาดศีลศีลธรรม ขาดศีลธรรมและเป็น เป็นบุคคลที่ ค่อนข้างที่จะโหดเหี้ยม โหดเหี้ยมมากเลยอ่ะ การที่ฆ่าคนนี่มันโอ้โห ถ้าจิตใจไม่โหดเหี้ยมจริงๆทำไม่ได้นะคะ แต่เขาทำได้อ่ะ ก็สมแล้วล่ะที่ เขารับ รับสารภาพเนาะ ตำรวจก็จับได้แล้วล่ะแต่ในเคสนี้คุณนกก็ไม่ทราบว่าจะถึงขั้นประหารชีวิตหรือเปล่าเพราะคุณนก โอเคที่ว่า เขายอมรับแล้วว่าเขาเป็นคนทำ โหดจริงๆเนาะ อุ้มศพเมียไปทิ้งตรงไอ้ตรงท่อน้ำเนาะ หลังจากนั้นก็เอาไปซื้อปูนไปโบกอีกโบกทับ พอดี มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาพาสุนัขไปเดิน ไปเดินแล้วสุนัขเขาอะสุนัขนี่ต้องยอมรับสุนัขนี่เก่งเนาะได้กลิ่นขนาดได้กลิ่นแล้วก็สุนัขก็ตะกุยตะกายแล้วก็เห่าอะไรอย่างเงี้ย ผู้หญิงคนนี้เขาก็สงสัยแล้วล่ะแล้วเขาแล้วก็ คนที่เขาสัญจรไปมาเขาได้กลิ่นด้วยก็เลยแจ้งตำรวจ แล้วก็พอไปก็ไปเจอศพแล้วก็อดีตสามีคุณประสิทธิพรคุณปอนี่ก็ยอมรับว่า บีบคอฆ่าเมียของตัวเองจริงๆเนาะ สำหรับ คลิปนี้นกคุณนกก็ พูดเกี่ยวกับคดีของสาวอบตหายหายตัวไปสับสูญหายตัว ไปใหญ่ไป หายตัวสับสูญไปอย่างปริศนา <laughs> เรียนภาษาไทยไม่ค่อยถูกแล้ว ก็ สุดผลสุดท้ายก็รู้แล้วว่า หายตัวไปอย่างไรใครเป็น ผู้สังหารนะคะ ใครเป็นคนที่ ฆ่านะคะนั่นก็คืออดีตสามีนะคะ ที่อยากขาดกันมาแล้วสามเดือน แล้วตัวของคุณ คุณฝนนี่กำลังจะเตรียมตัวย้ายออกไป ย้ายออกไปแล้วกำลังเตรียมตัวซื้อบ้านใช่ไหมคะ อดีตสามีนี่ก็คือไม่อยากจะสูญเสียเนาะก็คือยังยังรัก ยังรักยังอะไรอดีตภรรยาอยู่ ก็เลย ลงมือกระทำ ฆาต กลายเป็นฆาตกรรมฆาตกรไป ฆ่าอดีตภรรยาไป แล้วก็จนมุมด้วยด้วยหลักฐานอันนี้มันแสดงให้เห็นถึงสังคมไทยแล้วเนาะสังคมไทยเรานี่มัน เริ่มจะรุนแรงแล้วนะคะ การขาดศีลธรรมนี่แน่นอนขาดศีลธรรมแน่นอน เพราะว่า จากที่คุณนกดูเนาะ เป็นผู้ที่มีการศึกษาทั้งนั้นเลยนะคะที่ ก่อคดีฆาตฆาตกรรมเนาะก่อคดีฆ่าคนอะไรอย่างเงี้ยอย่างคุณประสิทธิพรนี่ดูจากคำพูดคำจาแล้ว ไม่ใช่คนที่เรียนต่ำนะคะคุณนกคิดว่าระดับปริญญาเลยนะคะ อืม แล้วก็ ระดับผู้รู้ ผู้มีการศึกษาทั้งนั้นนะคะที่ ก่อคดีรุนแรงนะคะ ตามที่คุณนกติดตามนะคะ อืม ต้องยอมรับเลยนะคะสังคมสังคมเราปัจจุบันนี่ ขาดศีลธรรมกันมากขึ้นนะคะขาดสติขาดศีลธรรม คือ ไม่ ไม่มีเอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ไม่มีความ ปาณีว่างั้นเถอะ ไม่มี อ๋อคุณนกใช้ภาษาไทยไม่ค่อยถูกแล้วเนาะต้องขอโทษทีก็โอเคเนาะเอาเป็นว่าขาดศีลธรรม ขาด ความเมตตาปาณีอ่ะได้ละ ขาดศีลธรรมขาดความเมตตาปาณีและขาดสตินะในกรณีนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ทำให้ชีวิตหนึ่งต้องสูญเสียไปและอีกชีวิตหนึ่งต้องเข้าคุกนะคะแล้วก็ เหตุการณ์นี้ก็ไม่ทราบว่า จะถึงขั้นประหารชีวิตหรือเปล่าเนาะ หนึ่งชีวิตสูญเสียไปอีกหนึ่งชีวิตก็ต้องไปรับโทษนะคะอาจจะถึงขั้นประหารชีวิตนะคะแล้วก็ ผู้ที่น่าสงสารก็คือบุตรนะคะที่ยังเหลืออยู่ เนาะและบุตรก็รู้รู้แล้วด้วยเป็นข่าวดังขนาดนี้แล้วก็ ลูกสองหรือสามคนก็โตกันแล้วนะคะโตจนรู้ภาษาแล้วนะคะ ก็คงจะ จำฝังใจเลยนะคะว่าพ่อฆ่าแม่อะไรเงี้ย อืม ก็สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ผู้ที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะก็ ขอให้มีสติเนาะอยู่ในศีลธรรมอยู่ในอยู่ใน อยู่ในศีลธรรม ให้ ใจเย็นๆอย่าขาดสตินะคะถ้าเกิดเหตุการณ์ เรื่องราวเกิดขึ้นนะก็ขอให้ ให้ใจเย็นๆนะคะขอให้นับถึงนับหนึ่งถึงสิบหรือไม่ก็ถ้าถึงสิบแล้วมันยังไม่อ่อนลงอย่างนี้ใช่ไหมคะนับหนึ่งถึงร้อยนะคะ ก็ใช้หลักให้มีศีลธรรมอดทนนะคะ และอย่าขาดสตินะคะ ให้ใจเย็นๆนะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามคุณนก รับชมและฟังจนจบคลิปคลิปนี้นะคะอาจจะพูดวกวนเวียนไปแต่ก็โอเคเนาะเล่าสู่กันฟังเนาะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะไม่มีอะไรที่จะตอบแทนทุกๆท่านนะคะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่กดไลค์กดติดตามให้กับคุณนกตลอดมานะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ